สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับเดินทางมาแก้ไขนะครับรถ Nissan March รุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่น กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ปัญหาของรถคันนี้นะครับกุญแจรีโมทกดได้นะครับ กดล็อกกดเปิดทำงานปกตินะครับแต่ว่าเวลาเหยียบเบรกนะครับกดปุ่มสตาร์ท เงียบนะครับรถไฟหน้าปัด ไม่มีสัญลักษณ์อะไรโชว์เลยนะครับแล้วก็จะมีคำว่า key ติดค้างบนจอไมค์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถตรวจเช็คนะครับหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรนะครับ หลังจากใช้เครื่องสแกนนะครับตรวจเช็ควิเคราะห์อาการนะครับก็มีตัวโค้ดสีแดงที่มีปัญหา หลายตัวนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับมาบริการถึงที่จบหน้างานได้เลยครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับเรียบร้อยนะครับตรวจเช็คระบบไฟเช็คโค้ดลบโค้ดไม่มีโค้ดที่มีปัญหาแล้วนะครับ กุญแจรีโมทที่มีทุกดอกนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดใช้ Nissan March รุ่นท็อปสุดหรือ Almera หรือรุ่นอื่นๆที่เป็นกดปุ่มสตาร์ทนะครับ มีอาการรีโมทกดได้กดปุ่มสตาร์ทเงียบนะครับไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์พวงมาลัยหมุนไม่ได้นะครับหรือหน้าปัดเรือนไมล์มีไฟโชว์แต่สตาร์ทรถไม่ติดนะครับสามารถโทรมาปรึกษานะครับมีทีมช่างบริการถึงที่ทั่วไทยนะครับ